และมาอีกหนึ่งคันค่ะ ภายในบูธคิงลองค่ะ กับรถแดงเชียงใหม่ค่ะ หรือว่ารถสองแถวนั่นเองที่เขาเรียกกันนะ คันนี้ค่ะก็จะเป็นรถต้นแบบค่ะ ที่มาจัดแสดงโชว์ให้กับลูกค้าที่สนใจได้รับชมกันด้วย และตอนนี้ค่ะ คันนี้เป็นรถต้นแบบที่เขาจะเปลี่ยนรถแดงให้เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อี วี ค่ะ เพื่อการลดมลภาวะมลพิษให้กับจังหวัดเชียงใหม่ด้วย อันนี้ถือว่าเป็นรถต้นแบบที่สวยมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคันสีแดงที่เข้ากับสัญลักษณ์ด้านหน้าของ King Long ค่ะ ที่เป็นตัวกระจังด้านหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ด้านนี้ และด้านล่างยังเป็นสีดำขนาดใหญ่พร้อมลวดลายรังผึ้งด้านในด้วยค่ะ นี่มีสองชั้นให้แบบนี้เลย และตัวกันชนด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสีเทาดำด้วย ทางฝั่งของไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าหลอดแล้วก็ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ด้านในเห็นไหมทุกคน ตรงนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ ตรงนี้จะเป็นไฟหลอด แล้วไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินก็เป็นหลอดฮาโลเจนค่ะ ก็จะมีให้เราได้ใช้ ฝั่งด้านหน้าก็จะมีให้เราได้ใช้เหมือนกัน มาดูที่ฝั่งด้านข้าง ถ้าเวลาเราจะชาร์จ เราชาร์จจากฝั่งด้านนี้ค่ะ มีทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นะ ให้เราได้ชาร์จด้วย ล้อด้านข้างค่ะ ของรถต้นแบบคันนี้ค่ะ จะเป็นสเปคยางเดียวกันเลย สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด กับล้อกระทะเหล็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกค่ะ ช่วงล่างจะเป็นโช้คอัพนะ นี่ตัวนี้ค่ะ จะเป็นอิสระ ถ้าอาจิคิดว่าจะเป็นอิสระปีกนกสองชั้น พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงด้านหลังจะเป็นแหนบ เพราะว่ามันสามารถบรรทุกได้ สามารถใช้งานได้ รองรับการบรรทุกได้เยอะค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ นี่ห้องโดยสารด้านในค่ะ ของผู้โดยสารด้านข้าง เราสามารถนั่งตรงนี้ได้นะ มุมมองจากด้านในตัวรถออกมาค่ะ ตรงนี้กว้างมากเลยนะทุกคน เราสามารถนั่งได้สะดวกสบายค่ะ เราสามารถปรับเอนได้ จากฝั่งด้านหน้าเราก็เลื่อนไปสักนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ปรับเอนนอนได้เหมือนกัน สบายมาก ข้างหน้าก็จะมีช่องตัวบังแดดให้ มีที่ใส่บัตรเสียบการ์ดให้ เราสามารถใช้งานได้สบายเลย เลื่อนกลับ นี่ค่ะ มีกล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือให้แบบหน่วงด้วย ไปดูด้านข้างกันดีกว่า กับตัวรถกันบ้างค่ะ ตรงด้านนี้ เราจะเห็นว่าด้านนี้มีตัวช่องลมตัวกระจก แต่สามารถเลื่อนได้นะทุกคน เลื่อนปิดได้แบบนี้เลย แล้วก็จะมีตัวราวด้านข้างค่ะ สามารถเกี่ยวของได้ สามารถจับอย่างนี้ก็ได้ นี่ ก็คือด้วยความที่เขาเป็นรถสองแถวใช่ไหม แล้วเป็นรถแดงของเชียงใหม่อย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ ขึ้นได้ และที่สำคัญสีแดงสะท้อนตามาก มาดูที่ล้อด้านหลังกันค่ะ ตัวยางสเปคยาง สองเจ็ดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว อย่างที่บอกไปข้างหลังเนี่ยจะเป็นดัมเบรก แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแหนบค่ะ ไปดูกัน ทางฝั่งด้านท้ายค่ะ ตรงนี้ของช่วงท้าย รถต้นแบบแต่ทำออกมาได้สวยนะ เวลาขึ้นลงเราก็ขึ้นลงได้สะดวกเลย ก้าวเข้ามาด้านในตรงนี้สามารถยืนได้ แต่ถ้าก้าวเข้ามาข้างในแล้วค่ะ ทุกคนเราก็จะต้อง ก้มลงไปนิดนึง แล้วก็เข้ามานั่งข้างในได้เลย ตรงนี้ข้างบนตรงนี้เราก็สามารถปิดได้เหมือนกันแล้วก็จะมีตัวช่องรับอากาศช่องรับลมจากทางด้านหน้าด้วยรถโยกไม่ใช่เลยนะ มีลูกค้านั่งทุกคนทุกคนอาจจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมอาจิตัวเล็กๆทำไมรถขยับเขยื้อนใช่ไหม ไฟมีไฟให้เนี่ยคือรถต้นแบบตรงนี้ก็จะมีตัวกดออด กดกริ่งเรียกด้วย เวลาจะนอนก็นอนได้ค่ะ เราจะนอนพิงอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะนอนพิงแบบนี้ก็ได้ ในกรณีที่นอนแบบเมื่อกี้ แนะนำว่ารถต้องโล่งแล้วเราก็นอนเหมาคนเดียวไปเลยค่ะ ถ้ารถไม่โล่งเราก็สามารถพิงได้ค่ะ ด้านหลังก็พิงได้แบบนี้ นี่ก็จะเป็นตัว King Long Dacon ค่ะ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟึบ ขึ้นลงได้สะดวก จะให้โยกแบบไหนโยกแบบนี้ หรือจะให้โยกแบบนี้ นี่ ฝั่งด้านนี้เหรอฝั่งด้านนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาทุกฝั่งเลยไม่ได้นะ นี่ค่ะก็จะเป็นตัวกระบะ อี วี ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแบรนด์ King Long ค่ะใครที่สนใจอยากได้ข้อเสนอสุดพิเศษหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็มาได้ที่บูธ King Long ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ที่เมืองทองธานีค่ะยังมีเวลาอยู่นะมีเวลาถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ค่ะต้องขอขอบคุณกับทางบูธ King Long ด้วยนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมตัวรถภายในบูธกันค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะวันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
โอเคโอเคโอเค เออ จบคือมาใช่ไหม